เพียงเวลาแค่ สาม วัน มิวสิกวิดีโอเพลง Asian Girls เพลงใหม่ของ Day Above Ground วงแนวอีโมจากลอสแองเจลิสก็มียอดผู้ชมทาง YouTube กว่า สามแสน ครั้ง แต่เหตุผลเบื้องหลังความโด่งดังเพียงข้ามคืน มาจากกระแสต่อต้านเนื้อเพลง ที่เป็นการเหมารวมคนเชื้อสายเอเชีย ทั้งการพูดถึงขนาดของดวงตา ความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย เรื่องอาหารการกิน ตลอดจนใช้คำสองแง่สองง่ามและไม่สุภาพที่ใช้เรียกผู้หญิงเอเชีย
Oh, and A Day Above Ground, if you're watching this. Kopaka, you're so cool.
การเผยแพร่เพลง Asian Girls สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ที่มองว่ารวบรวมเนื้อหาเหยียดเชื้อชาติคนเอเชียเอาไว้มากที่สุด จนมีการรณรงค์ผ่านเว็บไซต์เพื่อรวมตัวกันไปประท้วงคอนเสิร์ตของ Day Above Ground ส่วนเลวี่ตรานนางแบบเชื้อสายเวียดนามซึ่งเป็นนางเอก เอ็ม วี ก็ถูกโจมตีทาง Facebook ว่าเอาศักดิ์ศรีของสตรีเอเชียไปแลกกับค่าตัวเพียงน้อยนิด จนเธอต้องปิด Facebook และแถลงคำขอโทษผ่านทวิตเตอร์ถึงความเสียใจที่ไม่ระวังประเด็นที่ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึก และทำให้ภาพลักษณ์ผู้หญิงเอเชียถอยหลังกลับไปเหมือนเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามวง Day Above Ground ก็ยังไม่ลบคลิปดังกล่าว แต่ประกาศผ่านเว็บไซต์ว่าไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นคนเอเชีย เพราะแต่งเพลงนี้ขึ้นจากความชื่นชอบส่วนตัวของสมาชิกในวงที่มีต่อหญิงสาวเอเชีย และยืนยันว่าทางวงไม่มีแนวคิดเหยียดเชื้อชาติ เพราะสมาชิกในวงก็มาจากคนหลากหลายเชื้อชาติ โดยมีมือเบสเป็นนักดนตรีจากประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย หลายปีมาแล้วที่สื่อในตะวันตกมักเสนอภาพชาวเอเชียในลักษณะเหมารวม ทั้งในมิวสิกวิดีโอตลอดจนภาพลักษณ์ในภาพยนตร์ที่จำกัดบทบาทของชาวเอเชียไว้ที่ตัวตลก หรือคนที่เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้เป็นส่วนใหญ่ หนึ่งในนักแสดงเอเชียที่ต้องการเปลี่ยนภาพจำนี้คือปริยังกาโจปรา นักแสดงสาวชาวอินเดียที่กำลังมีผลงานระดับฮอลลีวูดจากการพากย์การ์ตูนดิสนีย์เรื่องใหม่อย่าง Planes ที่เปิดใจว่าสมัยที่เธอมาเรียนในสหรัฐ ยังมีคนคิดว่าชาวอินเดียขี่ช้างไปตามถนนที่เต็มไปด้วยหมองู ซึ่งเธอหวังว่าผลงานที่ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์เดิมๆของคนเอเชีย จะช่วยให้ชาวเอเชียรุ่นใหม่ที่มาอาศัยอยู่ในตะวันตก ไม่ต้องเผชิญกับการเหมารวมเหมือนที่คนรุ่นเธอต้องเจอในอดีต
Forgive me? Nothing's forgiven me. Nothing.
แม้ในสหรัฐจะมีประชากรเชื้อสายเอเชียไม่ถึงร้อยละห้าก็ตามนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่เรียกว่าเป็นต้นแบบทีเดียวค่ะ เนื่องจากมีรายได้เฉลี่ยต่อคนสูงกว่า และยังมีประวัติถูกจำคุกน้อยกว่าคนเชื้อสายอื่นๆในสหรัฐค่ะ